สวัสดีครับ สวัสดีช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อย เสียงตัดหญ้าก็ยังทวนๆอยู่ครับ ค่ำแล้วครับ เอานกฝึกมาครับ ขึ้นเพนียดครั้งแรก ได้ยินเสียงคูอยู่ ก่อนผมสิย่างมาเอา คิดว่าแม่นนกป่าคูใส่ตัวเมียนะครับ พี่น้อง พอมาฮอดนี่ครับ จัดให้ครับ นกใหม่ นกใหม่ครับ ขึ้นเพนียดครั้งแรกเลยครับ นี่ครับ ต้องมองอยู่นี่ครับ อาจารย์ บ่ทันมีชื่อครับ เพราะว่าเอามาลองเบิ่งครับ ค่ำมื้อนี้ก็ขนเข้า นี่ครับ เสียงเขาเจ้าตัดหญ้ายังแฮงอยู่ครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับอาจารย์ครับ โอ้ มันหมานให้มันฟลุกเนาะครับบัดนี้ โอ้ เก่งๆครับ นี่แหละครับอาจารย์ เฉลยนะครับ รอบค่ำ ว่ามันสิบ่ได้ล่ะครับ โอ้ บ่รู้ว่าฟลุกหรือหมาน ตัวนี้ก็นกใหม่ซิงๆนะครับ ผลอดีตทวนๆอยู่ครับ เสียงตัดหญ้าก็บ่ไกลเด้อครับ แอนแอนแอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เป็นตานกย้านอยู่ แต่ว่าผมได้ยินเสียงคูครับ ก็เลยย่างมาเบิ่ง นี่ครับ เฉลยเพิ่น โอ้ย ปีกแตกมดงามดีปานหยังแหมครับอาจารย์ โอ้ย สุดยอดเลย เอาครับอาจารย์ ด้วยความเคารพ ขออนุญาตหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เข้าบ้านแล้วครับเนี่ยครับ ตะเว็นตกดินแล้ว ออกมาก็บ่โดนครับ มาแต่ครึ่งชั่วโมงนี่ครับ บ่ได้ เพนียดนี่ก็บ่ได้แซมนะครับ แห้งคอรอแล้วครับ บังคับเหลือแต่กลาง เพราะว่าย้านนั้นบ่มีเวลา บ่ได้แซมไว้ โอ้ คันเจ้าหมานนี่ก็สุดยอดเด้อ หลาย ถือว่าเก่งเลย เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าก็ทวนๆอยู่ใกล้ๆนี่ ทั้งตอกหลักหลามงัวปกๆอยู่ครับ เอา ด้วยความเคารพ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ สวัสดีครับ